Zombie Apocalypse.
ครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีครับผม gunza ห้าห้าห้า Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม car parking วันนี้จะมาหารถขึ้นเขาเอามาพอดีเลย ความจริงคลิปนี้ผมทำไปแล้ว แต่ว่า หาย มันไม่เชิงหายแล้ว เพื่อนมันชวนเล่นเกมอีกเกมเพื่อเพื่อนมันโทรมาชวนเล่นเกม เลย คลิปหายไปเลย แล้วเราก็มีเลือกไปแล้วด้วย ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งคันเดียวคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สี่คันที่สี่เอ้ยคันที่สามดิคันที่ห้าโอเคคันไหนเรายังไม่แต่งมั้งไม่ได้วะคันนี้แต่งแล้วแต่งไป อี พี ที่แล้วแหละ อีกสามคันแต่งไปที่ อี พี ที่แล้วเหลือคันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยมาอย่างแรกเลยแล้วชุดเออคันนี้แต่งแล้วนิดนึงชุดข้างต่อไปล้ออ่ะสวยไม่ได้รถมันต้องดูดุมันต้องดำด้วยสีนี้กำลังสวยเลยสวยดีไหมเครื่องมาเครื่องเราต้องมีโอเคเสร็จแล้วมารีวิวมาทำอะไรเรียบร้อยนะเราจะมารีวิวเราจะมารีวิวกันเลยก็แล้วกันว่าแต่ละคันว่าเราใส่คันอะไรบ้างเริ่มจากคันแรกกันคันนี้ลงลงล้อใหม่ ลงล้อใหม่อย่างเดียว ทำเครื่องใหม่เป็น ทำเครื่องใหม่เป็นเครื่อง วี แปด สี่จุดห้า ลิตร กับโบ สองแสนแล้วก็ ร้อย หมื่นหนึ่งก็ห้าพัน ไม่ใช่แล้วก็ เอ บี เอส ห้าพันเกียร์ หม้อน้ำท่อแล้วก็ท่อ แล้วก็ไปจูนในไปจูนมาที่ ที่ผมสอนทำสองพันทีพีอะแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ทำสองพันคันนี้ทำแค่พัน พันสอง อุ้ยใจวอได้ที่เลย ต่อไปคันที่สิบสี่ อึ๊บ โอเค แป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอ้ย แป๊บนึงนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำอะไรผิดพลาดไปนิดนึงเลยต้องเข้าเกมใหม่ รถคนปูมาจากไหนนี้ คันที่สิบสี่ คันนี้ ทำอะไรวะ คันนี้ทำเครื่องอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ทำเลยสีก็สีเดิม ลืมใส่หัวใส่หัวด้วย คันที่สาม คันนี้แต่งหลายอย่างว่ะสปอยเหลือง ของเดิมมันจะเป็น ของเดิมมันไม่มีอันนี้ ของเดิมมันจะเป็นเรียบๆแล้วผมก็ไปใส่อันนี้มา หน้าด้วย จากเดิมมันเป็นหน้าไม่ใช่หน้าตัวนะ ไม่ใช่หน้านี้ด้วยจากเดิมมันเป็นแค่เนี้ยหน้าเนี้ย ก็ใส่ไฟมา เอาเฮ้ยกดดิกดผิด ไปใส่ ไฟท้ายมาด้วยจากเดิมเป็นกระจกนั้นนี่ใส่ไฟท้ายมา ใส่ตะเกียบล่างมาใส่ความโป่ง ใส่ใส่นี่มา แค่นี้มานี้แล้วก็เครื่อง พันเก้าเอสพันเก้าม้า เฮ้ย แรงม้า ทอล์กหรืออะไรสักอย่างลืมแล้ว คันต่อไปคันที่ได้อะไรวะ อืม อืมคันนี้แต่งสดๆโอ้ สีคันนี้สี สี สปอยเลอร์หลัง สีที่สีน้ำเงินน่ะ สเกิร์ตหน้ากันชนหน้าใหม่ขอบสีส้ม ท้ายใหม่สีส้ม กันชนล่างใหม่ ฝากระโปรงใหม่ เออลืมใส่ฮูด ลืมโอเค แล้วก็เครื่อง โหลดเอ้ยล้อด้วยหรือไม่ได้โหลด คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง gunza ห้าห้าห้า Channel ด้วยครับ จุ๊บ